ยินดีต้อนรับสู่ช่องแมวฟังเพลิน ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ ทุกคนสามารถสนับสนุนค่าชาค่ากาแฟให้ช่องได้ที่เลขบัญชีกรุงไทย 6605925319 ได้ค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องทำนิยายต่อไปค่ะ วิวาห์สามคราตอนที่ 17 หลินชิงหยูไม่ได้อยากเซ้าซี้ลู่หวั่นเฉิง มนุษย์ย่อมมีความลับที่ไม่สามารถบอกคนนอกได้ ในเมื่อสู่หวั่นเฉิงไม่อยากบอก เขาก็ไม่มีเหตุผลให้ต้องรู้เช่นเดียวกับความคิดชั่วร้ายที่มักจะผุดขึ้นมาภายในใจของเขาอยู่บ่อยครั้ง ก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้มิใช่หรือ จุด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 ยกเว้นลู่หวั่นเฉิง ลู่หวั่นเฉิงล่วงรู้ทุกอย่างไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นแต่ลู่หวั่นเฉิงคล้ายจะมองทุกคนออกอย่างทะลุปรุโปร่ง ส่วนตัวเองกลับทำตัวเป็นปลาเค็มรอความตายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ภายนอกดูรักสงบไม่คิดอะไรทว่าครั้นถึงช่วงเวลาสำคัญกลับ คอยคลี่คลายปัญหาอยู่เงียบๆชวนให้คนคาดเดาไม่ได้ มีสิทธิ์อะไร ลู่หวั่นเฉิงมีสิทธิ์อะไรถึงรู้จักเขาไปเสียทุกอย่าง แต่ความเข้าใจที่เขามีต่อลู่หวั่นเฉิง กลับเป็นเพียงเศษเสี้ยวเดียวของภูเขาน้ำแข็ง หลินชิงหยูลังเลอยู่นานก่อนใช้การจัดเก็บห้องหนังสือเป็นข้ออ้างเพื่อเรียกวาลู่เข้ามาช่วย สั่งให้นางหาผลงานการเขียนอักษรของลู่หวั่นเฉิงออกมาทั้งหมด จากนั้นค่อยจัดเก็บทำความสะอาดใหม่ให้เรียบร้อยอีกที เขาไม่รู้เหมือนกันว่าความอึดอัดคับข้องใจอันไร้ที่มาที่ไปของตัวเองนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ในเมื่อรู้สึกสงสัยการหาคำตอบก็ถือเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าใครล้วนไม่ชอบความรู้สึกกขอองค์การถูกปิดหูปิดตา วาลู่คือสาวใช้จากจวนเจิ้นถัวกง ฮูหยินเจิ้นกัวกงเป็นห่วงหลานชายที่ร่างกายป่วยออดออดแอดแอดมานานหลายปีกลัวว่าเขาจะอุดอู้เบื่อหน่ายจึงเลือกสาวใช้ที่มีนิสัยซื่อบริสุทธิ์ไร้เดียงสาคนหนึ่งมาให้ วาลู่ไม่เพียงคล่องแคล่วว่องไวเท่านั้น มิหนำซ้ำนางยังรู้หนังสืออีกด้วย ไม่นานก็นำสิ่งที่หลินชิงอยู่ต้องการออกมาจัดเรียงตามลำดับช่วงเวลา ลายมือของอู่หวันเฉิงสามารถมองย้อนไปถึงตอนที่เขายังไร้เดียงสาไม่รู้ความได้10 กว่าปีที่ผ่านมาลายมือมีร่องรอยขององค์การเปลี่ยนแปลงปรากฏให้เห็นจนกระทั่งลู่หวันเพิ่งอายุได้ 15-16 ปี ลายเส้น และจิตวิญญาณ ของตัวอักษรก็เริ่มมั่นคงและจุดเปลี่ยนเริ่มจากช่วงเวลาที่ลู่หวันเฉิงป่วยหนัก ตอนนั้นท่านโหวน้อยสลบสลายไม่ได้สติ ไม่มีทางจับพู่กันเขียนอักษรได้ อีกฝ่ายหลับไปนานถึง1 เดือน และเพิ่งจะตื่นขึ้นอีกครั้งในคืนแต่งงานของพวกเขา นับแต่นั้นจิตวิญญาณบนตัวอักษรของลู่หวั่นเฉิงก็เปลี่ยนไป หลินชิงหยูหยิบหนังสือเล่มหนึ่งที่ลู่หวั่นเฉิงอ่านในช่วงนี้ขึ้นมาเปิด พลางเอ่ยถามว่าเจ้าเข้ามาอยู่จวนโหตั้งแต่เมื่อใด วาลู่ตอบกลับเรียนนายน้อยข้าอยู่ที่จวนโหได้3 ปีแล้วเจ้าค่ะ เมื่อก่อนท่านโหน้อยเป็นคนเช่นไร วาลูย้อนระลึก เมื่อก่อนท่านโหวน้อยพูดน้อยกว่านี้เจ้าค่ะ ทั้งยังไม่ค่อยยิ้มและไม่ชอบหยอกกนกเล่นโถวอหู วาลู่หัวเราะ แต่หลังจากนายน้อยเข้ามาอยู่ที่นี้ นอกจากอาการของท่านโหน้อยจะดีขึ้นแล้ว อุปนิสัยก็ยังร่าเริงขึ้นมากนายน้อยคือดาวนำโชคของท่านโหน้อยอย่างแท้จริงเจ้าค่ะ หลินชิงหยูไม่สานต่อหัวข้อนั้น แล้วเมื่อก่อนปกติเขาชอบทำอะไร ท่านโหวน้อยชอบอ่านบันทึกการเดินทางทุกประเภทเลยเจ้าค่ะ เพราะร่างกายอ่อนแอต้องอยู่แต่ในจวนตลอดเวลาด้วยเหตุนี้เขาถึงได้อยากออกไปข้างนอกมากเจ้าค่ะ และท่านโหน้อยยังบอกอีกว่าหากชีวิตนี้ได้ไปเยือนหลินอันสักครา ตายก็คงตายตา ถุยถุยถุย วาลู่ตีปากตัวเอง ปากข้านี่กระไรพูดจาอัปมงคล ปลาเค็มที่ขี้เกียจจนตัวเป็นขนคนนั้น อยากออกไปข้างนอกมากอย่างนั้นหรือ หลินชิงอยู่ลอบหัวเราะเยาะในใจก่อนสอบถามอีกว่า ในอดีตความสัมพันธ์ระหว่างเขาฮูหยินและคุณหนูรองคงจะสนิทกันมากกระมัง ใช่เจ้าค่ะท่านโหน้อยเคารพฮูหยินมากและตามใจคุณหนูรองมากที่สุดไม่ว่าจวนกาวอกงส่งของดีอะไรมาให้ เขาก็มักจะนึกถึงพวกนางก่อนเสมอเจ้าค่ะ การที่นิสัยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ อาจอธิบายได้ว่าเป็นเพราะต้องเผชิญหน้ากับความเป็นความตาย ส่งผลให้สภาพจิตใจเปลี่ยนแปลงไป แต่ท่าทีที่อีกฝ่ายมีต่อเหลียงซื่อและลู่เนี่ยนอเถาเล่าเป็นเพราะอะไร หรือจะมีคนมาเข้าฝันลู่หวั่นเฉิง แล้วบอกกับอีกฝ่ายว่าสองแม่ลูกคู่นี้ไม่ใช่คนดี นิยายที่หลินชิงอยู่กำลังเปิดกังอยู่นี้ เป็นนิยายพื้นบ้านประเภทสืบสวนสอบสวนเล่มหนึ่ง ซึ่งเขาจำชื่อเรื่องของมันได้เป็นอย่างดี เพราะนิยายเรื่องนี้เคยโด่งดังเป็นที่นิยมไปทั่วทุกพื้นที่ เมื่อครั้งออกเดินทางไปศึกษาเล่าเรียน ศิษย์พี่ศิษย์น้องของเขาล้วนชื่นชอบนิยายเรื่องนี้เป็นอย่างมากจนเสียการเรียน ถูกท่านอาจารย์ตำหนิไปเสียยกใหญ่ หลินชิงอวี่ลองเปิดอ่านสองหน้าและค้นพบว่ามันสนุกจริงดังคาดดึงดูดให้อยากอ่านต่อตอนที่เปิดมาหน้าที่3เขากลับเห็นชื่อของตัวละครตัวหนึ่งถูกกวงเอาไว้ มีหมายเหตุยึกยือสะดุดตาเขียนกำกับไว้ข้างกันบรรทัดหนึ่ง คนคนนี้คือฆาตกร หลินชิงหยู ชัดเจนว่าตัวอักษรไม่กี่ตัวนี้ลู่หวั่นเฉิงเขียนมันลวกๆโดยไม่ได้ตั้งใจเลียนแบบขึ้นมา ท่ามกลางความเกียจคร้านนั้นปะปนมา กับความละเมียดละไมที่ไม่อาจเก็บซ่อน คล้ายคลึงกับเจ้าตัวไม่มีผิด นายน้อยขอรับ เสียงของฮวนถงดังขัดความคิดของหลินชิงหยู ได้เวลาอาหารแล้วท่านโหน้อยเชิญท่านไปกินข้าวด้วยกันขอรับ เข้าใจแล้ว หลินชิงหยูตอบพลางจับพู่กันขึ้นมาจุ่มหมึกแล้วเขียนคำว่า ไสหัวไปอย่างว่องไวเอาไว้ข้างหมายเหตุของลู่หวั่นเฉิง เดือนห้าหลังฝนวสันต์ผ่านพ้นถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การรับประทานสัตว์น้ำจืด แกงปลาตะเพียนโรยขิงฝอยวันนี้ปรุงรสออกมาได้เป็นอย่างดี เนื้อปลานุ่มลิ้นน้ำแกงหวานชุ่มคอหลินชิงหยูผู้ไม่ค่อยใส่ใจกับการกินเท่าไหร่ก็ยังกินเยอะกว่าปกติอย่างงอดไม่ได้ ตรงกันข้ามกับลู่หวั่นเฉิงที่ไม่ยอมแตะอาหารเลยสักคำ หลินชิงหยูถาม เจ้าไม่ชอบกินปลาหรือ ชอบสิ ข้าไม่เห็นเจ้ากินสักข้า ลู่หวั่นเฉิงพูดกลั้วหัวเราะ ปลาตะเพียนก้างเยอะกินแล้วยุ่งยากช่างเถอะอาหารจานอื่นก็อร่อยเช่นกัน หลินชิงหยูนิ่งเงียบไม่รู้จะพูดอะไรดี วาลู่ก้าวขึ้นมาข้างหน้า เช่นนั้นข้าช่วยเขี่ยก้างออกให้คุณชายเองเจ้าค่ะ ไม่ต้อง หลินชิงหยูว่า อย่าตามใจเขา ลู่หวั่นเฉิงยกมือป้องปากพูดกับวาลู่ ดุจริงดุจัง หลินชิงหยูเอ่ยเสียงเย็น เจ้าคิดอีกแล้วหรือว่าข้าไม่ได้ยิน ขณะที่พวกเขาสองคนรับประทานอาหารกันใกล้เสร็จ ก็มีบ่าวชายคนหนึ่งเข้ามารายงานว่า คุณชายนายน้อยพ่อบ้านจางมาขอพบขอรับ หลินชิงหยูวางตะเกียบลง ให้เขาเข้ามาจางชื่อเฉวียนรายงานรายรับรายจ่ายในเดือนสี่ของจวนหนานอันโหวให้คนทั้งสองฟัง นอกจากนี้ยังเอ่ยถึงเจ้านายอีกคนเป็นพิเศษ คุณชายสามแห่งจวนโหลู่เฉียวชง ลู่เฉียวชงเป็นบุตรที่เกิดจากเหลียงชื่อ ถือเป็นบุตรชายคนโตของเหลียงชื่ออย่างแท้จริง และยังเป็นเจ้านายคนเล็กของจวน สิ่งที่สำคัญสุดคือเขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกคนภายในจวนจึงรับรู้โดยทั่วกันว่าบรรดาศักดิ์หนานอันโหช้าเร็วอย่างไรก็ต้องเป็นของเขา หลินชิงหยูเคยเจอลู่เฉียวชงที่จวนอยู่หลายครั้ง กระนั้นก็เรียกไม่ได้ว่ารู้จัก ได้ยินแค่ว่าลู่เฉียวชงชำนาญด้านบทกวีกับกลอน มีหนำซ้ำยังเลือกแนวทางของสำนักนุ่มนวลลึกซึ้งปราดเปรื่องไม่ตามรอยผู้ใดจนหญิงงามแห่งหอโคมเขียวไม่น้อยหลงรักปักใจความสามารถล้ำเลิศเพียงนี้แต่ตอนสอบคัดเลือกขุนนางชื่อกลับเป็นรองขุนซานเสียได้ส่งผลให้ถูกหนานอันโหวต่อว่าด่าทอเสียยกใหญ่ และไม่อนุญาตให้ไปมาหาสู่กับสตรีหอโคมเขียวอีก เบื้องหน้าลู่เฉียวชงสงบเสงี่ยมลงมาก ทว่าลับหลังเป็นอย่างไรนั้นก็สุดจะรู้ จางชื่อเฉวียนแจ้งว่าเมื่อวานนี้บ่าวชายของลู่เฉียวชงไปอาละวาดที่ห้องบัญชี กล่าวหาชัดถ้อยชัดคำว่าห้องบัญชียักยอกเบี้ยรายเดือนและค่าใช้จ่ายประจำวันของพวกเขา ที่ผ่านมาเรือนชิงใต้ของลู่เฉียวชงได้เดือนละ500ตำลึง แต่เวลานี้ลดเหลือเพียง300ตำลึงเท่านั้น ทั้งนี้เมื่อก่อนอาหารทุกมื้อของลู่เฉียวชงจะมีกับข้าว5แกง1บัดนี้กลับเหลือแค่กับข้าว4แกง1แล้ว ค่าใช้จ่ายในแต่ละด้านของเรือนทุกหลังข้าล้วนจัดการตามกฎระเบียบของจวนโหทั้งสิ้น ไม่เคยให้ขาดสักแดงเดียวกันที่บ่าวชายของเรือนชิงใต้กล่าวหากันเต็มปากเต็มคำเยี่ยงนี้ เกรงว่าไม่ใช่พวกเราที่ให้น้อย แต่เป็นพวกเขาที่เคยได้มากเกินไป หลินชิงหยูหัวเราะหยัน ลู่เฉียวชงกลัวหนานอันโหวยกเลิกการกักบริเวณมารดาของตนเร็วไปหรือ ลู่หวั่นเฉิงคืบเนื้อปลาตะเพียนมาครึ่งหนึ่ง เขี่ยก้างออกอย่างไม่ทุกข์ไม่ร้อน ปากก็ทอดถอนใจเอื่อยเฉื่อย เพิ่งจับปีศาจได้จำนวนหนึ่งเฮ้อมันอีกจำนวนกลับโผล่มาอีกแล้วปีศาจมันร้ายเหตุใดพวกมันจึงเยอะเยี่ยงนี้ หลินชิงหยูขมวดคิ้ว ห้ามพูดขณะกิน อัญประกาศคู่จุดจุดจุด อื้อ จางชื่อเฉวียนกลั้นยิ้มเอ่ยแจ้งขอคำแนะนำจากหลินชิงหยู ข้าคิดว่าทางเรือนชิงใต้ต้องราวีไม่ยอม นายน้อยท่านว่าเรื่องนี้ควรจัดการเช่นไรดีขอรับ จัดการตามระเบียบ หลินชิงหยูว่า หากพวกเขาอยากอาละวาดก็ปล่อยพวกเขาทำไปอาละวาดหนักเท่าไรยิ่งดีดีที่สุดคือหนักจนดังไปถึงหูหนานอันโห และจริงดังคาดหลายวันต่อมาแม่นมชิวแม่นมของลู่เฉียวชงไปอาละวาดที่ห้องบัญชีอีกครั้ง ทั้งคราวนี้ยังอาละวาดใหญ่โตนางนั่งดีดดิ้นอยู่บนพื้นพลางคร่ำครวญว่าพันอี้เหนียงและนายน้อยศพโอกาสยามนายหญิงป่วยไข้ไม่เคารพกฎบ้านกฎเรือนของบรรพบุรุษฮุบเอาของหลวงเข้าตัวเองทารุณบุตรชายภรรยาเอกนอกจากนี้นางยังคิดจะเชิญท่านโหมาช่วยออกหน้าแทนด้วย ครั้นหลินชิงหยูมาถึงห้องบัญชีพันอี้เหนียงที่ทราบเรื่องแล้วก็รีบมาที่นี่เช่นกันนางมองแน่นมชิวที่ไม่ต่างอะไรจากสตรีบ้าใบ้ในตลาดแล้วเอ่ยอย่างทำอะไรไม่ถูกนายน้อยนี่ หลินชิงหยูเดินไปหยุดอยู่ตรงหน้าแม่นมชิวอีกฝ่ายก็ยิ่งแหกปากแทบขาดใจข้าผิดต่อฮูหยินนัก ฮูหยินล้มป่วยคุณชายสามเองก็จับไข้จวนบรรดาศักดิ์โหอันสูงส่งแม้กระทั่งหมอยังไม่เชิญมาดูอาการคุณชายสาม พวกเจ้าเห็นคุณชายสามแข็งแรงกว่าคุณชายใหญ่จึงคิดจะทำให้เขาทรุดลง หลินชิงหยูถาม คุณชายสามป่วยหรือ จางซื่อเฉวียน ขอรับแม่นมชิวแจ้งว่าเรือนของพวกเขาไม่มีเงินเชิญหมอ ต้องการเงิน200ตำลึงจากพวกเรา ข้าบอกแล้วว่าพวกเราจะเชิญหมอามาให้ ส่วนเงินก็หักจากค่าใช้จ่ายรวมของจวน แต่นางกลับเป็นเช่นนี้ขอรับ หลินชิงหยูเอ่ยว่า คุณชายสามแข็งแรงกว่าท่านโหน้อยออกปานนั้น แล้วจู่ๆจะป่วยได้อย่างไรเห็นทีข้ารับใช้คงดูแลได้ไม่ดีพอ แม่นมชิวสะอึกถลึงตามองหลินชิงหยู ก็ไม่ใช่เพราะห้องบัญชีหักเบี้ยรายเดือนหรือเจ้าคะ คุณชายสามกินไม่อิ่มนอนไม่หลับย่อมต้องล้มป่วยแน่อยู่แล้ว คุณชายสามป่วยเพราะสาเหตุใดเพียงได้เห็นก็จะทราบหากเป็นเพราะเบี้ยรายเดือนไม่เพียงพอจริง ใช่ว่าจะให้เพิ่มไม่ได้ทว่าหากเป็นเพราะสาเหตุอื่น หลินชิงหยูปลายตามองแม่นมชิว เช่นนั้นก็ต้องจัดการอีกวิธีไปเถอะไปดูที่เรือนชิงใต้ แม่นมชิวกัดฟันเอ่ย คุณชายสามไม่สบายต้องพักผ่อนเรือนชิงใต้ไม่อาจรับรองนายน้อยได้เจ้าค่ะ จางชื่อเฉวียนยิ้มเอ่ย แม่นมคงลืมแล้วกระมังว่านายน้อยของพวกข้าคือหมอที่ดีที่สุด ภายในเรือนชิงใต้ลู่เฉียวชงกำลังค้ำเตียงอาเจียนออกมาไม่หยุด เหงื่อผุดซึมเต็มกายสะบัดร้อนสะบัดหนาวมีลู่เนี่ยนอเถาป้อนน้ำลูบหลังอยู่ข้างๆครั้นเห็นหลินชิงอยู่และคนกลุ่มใหญ่เดินเข้ามาข้างใน สีหน้าก็เริ่มบึ้งตึงขึ้นเรื่อยๆแต่ด้วยมารยาทจึงจำต้องขานเรียกว่าพี่สะใภ้ใหญ่ ลู่เฉียวชงนับว่าเป็นคุณชายรูปงามคนหนึ่ง มิฉะนั้นคงคว้าหัวใจของสตรีหอโคมเขียวเหล่านั้นไม่ได้ ลู่เนี่ยนอเถาหยัดกายลุกขึ้นพลางเอ่ยถาม พี่สะใภ้ใหญ่มาได้อย่างไรเจ้าคะ หลินชิงหยูเอ่ยตอบ ได้ยินว่าคุณชายสามไม่สบาย พวกข้าจึงมาเยี่ยม ลู่เฉียวชงให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์มากเฉกเช่นบิดา ครั้นสภาพน่าอดสูยามป่วยไข้ของตนเองมีคนมากมายมาเห็นเช่นนี้ พาเอาเดือดดาลจนอาเจียนออกมาอีกสองที ไม่รบกวนพี่สะใภ้ใหญ่ให้ต้องเป็นห่วงดีกว่าขอรับ คุณชายสามไม่ต้องเกรงใจ หลินชิงหยูพูดจบก็คว้าจับข้อมือลู่เฉียวชงทันที และเพียงแค่ตรวจดูเขาพลันเข้าใจทั้งหมด กดเบาไม่สนองกดหนักหาเจอ ชีพจรของคุณชายสามคือชีพจรลึก มันคือ อาการของภาวะไตพร่อง พอสิ้นเสียงลู่เฉียวชงชักมือกลับทันใดตวาดเสียงดังลั่นใบหูแดงก่ำ พูดจาเหลวไหลอะไรของเจ้า เขาเห็นทุกคนมองหน้ากันไปมามีหอน้ำซ้ำในบรรดานั้นยังมีบ่าวชายอีกหลายคนคล้ายกำลังกลั้นขำ มือจิกกำผ้าห่มแน่นร้องตะโกนว่า ไสหัวไปไสหัวออกไปให้หมด หลินชิงหยูเอ่ยเสียงราบเรียบ คุณชายสามหลังมากเกินควรจนทำลายพลังไต กรุณางดเว้นก่อน แววตาของลู่เฉียวชงจ้องหน้าหลินชิวหยูเขมองอ พูดเสียงต่ำอย่างเกรี้ยวกราด พี่ใหญ่ขี้โรคของข้าคงทำให้เจ้าพอใจไม่ได้ เจ้าถึงได้มาพูดจาเหลวไหลกับข้าที่นี่ หลินชิงหยูแววตามืดคอรือมอความคิดไร้กาจแล่นปราดขึ้นมาอย่างบ้าคลั่งโดยที่ควบคุมไม่ได้ คนเช่นนี้ยังมีความจำเป็นอะไรให้มีชีวิตอยู่ต่ออีก ลู่เนี่ยนอเถาคือสตรีที่ยังไม่ได้ออกเรือนคนหนึ่ง ได้ยินวาจานั้นก็จะตวาดไม่ได้ น้องสามหยุดพูด ลู่เฉียวชงถูกโทสะครอบงำมีหรือจะฟังคำของพี่สาวเขาชักสีหน้าเอ่ยว่า เจ้าใส่ร้ายป้ายสีมารดาข้ายังไม่หนำใจพอ ยามนี้แม้กระทั่งข้าก็ไม่คิดจะปล่อยไปอย่างนั้นหรือ ใช่ หลินชิงหยูยิ้มจาง เวลานี้ข้าไม่คิดจะปล่อยไปแล้ว ขณะเดียวกันนี้เองมีบ่าวชายคนหนึ่งเดินนำหมอที่เชิญมาจากนอกจวนเข้ามา เรื่องที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหมอท่านนั้น หลินชิงหอยูมิวายเอ่ยเหยียดหยาม หวังว่าหมอท่านนั้นจะชำนาญด้านบุรุษเวช หลินชิงหยูเดินออกมาจากห้องก็เจอหมอท่านนั้นเข้าพอดี หมอผู้นี้อายุอานามพอๆกับหลินชิงหยูรูปลักษณ์หล่อเหลามีสง่าราศีองอาจผึ่งผายหากเทียบกับคนเป็นหมอเขาคล้ายพลทหารที่มาจากค่ายทหารเสียมากกว่า และทันทีที่เห็นหลินชิงหยูแววตาเขาพลันเป็นประกาย เอ่ยด้วยความดีใจ ศิษย์พี่ หลินชิงหยูตกตะลึง ศิษย์น้อง คนคนนี้คือศิษย์น้องร่วมอาจารย์คนเดียวกันกับหลินชิงหยู นามฉางยังหลินชิงหยูเล่าเรียนจบเร็วกว่าฉางยัง1 ปี ภายหลังเขากลับเมืองหลวงเพื่อเตรียมตัวสอบ แต่ฉางยังนั้นยังคงติดตามท่านอาจารย์ออกศึกษาค้นคว้าไปทั่วแดนเช่นเดิม ไม่ทราบว่าเดินทางมาถึงเมืองหลวงตั้งแต่เมื่อใด ฉางยังเอ่ย ข้าได้ยินมาว่าท่านตบแต่งเข้าจวนหนานชันโหว ยังคิดอยู่เลยว่าวันนี้จะได้เจอท่านหรือไม่ หางตาหลินชิงหยูเหลือบเห็นว่าลู่เนี่ยนอเถากำลังจดจ้องพวกเขาสองคนอยู่ เขาจึงโพล่งขึ้นตัดบท ตรวจอาการให้คนป่วยเป็นเรื่องเร่งด่วน เจ้ารีบไปเถอะหลังจากนี้ค่อยคุยกัน ช้างยังผิดหวังเล็กน้อยแต่ยังคงพูดด้วยรอยยิ้มว่า ขอรับศิษย์พี่ หลังจากหลินชิงหยูกลับมาถึงเรือนหลันเฟิง ลู่หวนเฉิงก็จัดการมื้อเที่ยงเรียบร้อยแล้ว และกำลังจะก้าวขึ้นเตียงไปนอนกลางวันเขาได้ยินข่าวคราวจากวาลู่มาบ้าง จึงเอ่ยพูดขณะซุกตัวเข้าไปในผ้าห่ม ได้ยินว่าลู่เฉียวทรงป่วยเป็นอะไร หลินชิงหยูล้างมือ เจ้ารู้ทุกเรื่องไม่ใช่หรือลองทายดู ลู่หวนเฉิงไม่แม้แต่จะคิด จากลักษณะนิสัยของเขาน่าจะไตพร่องกระมัง หลินชิงหยูอึ้งงังไปชั่วขณะ ข้าทายถูกหรือเฮ้อเจ้าโง่พวกนี้ไม่รู้จักเดินบนเส้นทางที่มันยังยืนเลยจริงๆหนึ่งคืน7 ครั้งขยับหรือไม่ขยับก็ยังสู้จนฟ้าสาง ลู่เฉียวชงคนหนึ่งรัชทายาทก็อีกคน ลู่หวนเฉิงส่ายหน้าอย่างไม่เห็นด้วย ก็เพราะคนเช่นนี้ที่ไม่คำนึงถึงร่างกายตัวเอง จนก่อให้เกิดการแข่งขันอันตรายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำอย่างกับว่าหากหนึ่งคืนไม่ถึง7-8 ครั้ง แล้วว่าจะหมดสิทธิ์เป็นตัวเอกก็ไม่ ปาน ใหญ่เจ้าจึงพูดถึงรัชทายาทบ่อยนัก ทั้งยังรู้เรื่องลับเช่นนี้อีก หลินชิงหยูหรี่ตา หรือเจ้ากับรัชทายาท หยุด ลู่หวนเฉิงเหมือนถูกความสะอิดสะเอียนเข้าจู่โจม ข้าจะอ้วก หลินชิงหยูพยักหน้า จริงสิเจ้าไม่ชอบบุรุษ ลู่หวนเฉิงลังเลวูบหนึ่ง แน่นอน หลินชิงหยูไม่อยากพูดคุยเรื่องหน้าไม่อายพรรค์นี้อีก จริงสิเมื่อครู่ข้าเจอศิษย์น้องของข้าที่จวน ศิษย์น้อง ลู่หวนเฉิงหูกระดิก น้องชายที่เรียนหมอกับเจ้า น้ำเสียงของหลินชิงหยูเจือความคิดถึงสายหนึ่ง ข้ากับเขาร่วมติดตามอาจารย์ออกท่องเที่ยวนานถึง6 ปี บัดนี้2 ปีกว่าแล้วที่ไม่ได้พบหน้ากัน เขาสูงขึ้นกว่าเดิมมาก ลู่หวนเฉิงพูดกลั้วหัวเราะ ไอ้หยาศิษย์น้องของท่านหมอหลินสูงขึ้นแล้ว เช่นนั้นหลังจากนี้ก็เรียกเขาว่าศิษย์น้องสูง ดีหรือไม่ หลินชิงหยูคร้านจะสนใจอีกฝ่ายครุ่นคิดถึงแล้วเอ่ยอีกว่า จะว่าไปแล้วศิษย์น้องของข้ามีภูมิล่าเนาอยู่ที่หลินอัน นับว่าเป็นคนบ้านเดียวกันกับเจ้า ลู่หวนเฉิงเลิกคิ้ว แล้วอย่างไร รอร่างกายเจ้าดีขึ้นเมื่อไรอยากไปเที่ยวเล่นที่หลินอันหรือไม่ ไม่อยาก ลู่หวนเฉิงตอบหนักแน่น การออกไปท่องเที่ยวนั้นเดินทางลำบาก ระหว่างทางกินไม่อิ่มนอนก็ไม่หนำใจ ข้าคงต้องเสียสติก่อนถึงจะยอมออกไปหาเรื่องทรมาน แววตาหลินชิงหยูครึ้มลงเล็กน้อย อย่างนั้นหรือ วิวาสามคราตอนที่ 18 ภายในเรือนชิงใต้ฉางยังทำการตรวจชีพจรให้ลู่เฉียวงอ และผลวินิจฉัยชี้ขาดเป็นอย่างที่หลินชิงอยู่ว่าไว้ทุกประการ แต่เขาไม่ได้พูดออกไปตรงๆเช่นหลินชิงอยู่กล่าวแค่ว่า คุณชายสามลู่ออกแรงมากเกินควร ประกอบกับช่วงนี้ดื่มสุราในปริมาณมากส่งผลให้ท้องไส้ปั่นป่วนขอรับ โชคดีที่คุณชายสามอายุยังน้อยร่างกายแข็งแรง หลังจากนี้ให้รับประทานยาตรงเวลา กินอาหารอ่อนสงบจิตละตัณหาไม่นานก็จะหายเป็นปกติขอรับ ลู่เนี่ยนอเถายิ้มจาง รบกวนท่านหมอแล้ว เช่นนั้นข้าขอตัวไปเขียนใบสั่งยาให้ก่อนขอรับ ลู่เนี่ยนอเถาพยักหน้ารับก่อนจะทำเป็นเอ่ยถามคล้ายไม่ตั้งใจ เมื่อครู่ข้าได้ยินท่านหมอฉางเรียกพี่สะใภ้ใหญ่ของข้าว่าศิษย์พี่ ฉางยังลังเลครู่หนึ่งจากนั้นตอบว่า เรียนคุณหนูรองด้วยความสัตย์จริง นายน้อยของจวนท่านและข้าน้อยกราบเป็นศิษย์อาจารย์คนเดียวกัน แต่พวกเราไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้วขอรับ ลู่เนี่ยนอเถาเอ่ยยิ้มยิ้ม บังเอิญนักมิน่ายามท่านหมอฉางเห็นพี่สะใภ้ใหญ่ของข้าถึงไม่อาจข่มความปิติไว้ได้ ฉางยังไม่รู้จะตอบนางยังไงดี ครั้นฉางยังเขียนใบสั่งยาแล้วเสร็จก็เตรียมจะขอตัวลา แต่สู่เนียนเถากลับพูดอีกว่า ในเมื่อท่านหมอฉางเป็นศิษย์น้องร่วมอาจารย์คนเดียวกันกับพี่สะใภ้ใหญ่ เช่นนั้นไปพบพี่สะใภ้ใหญ่ที่เรือนหลานเฟิงเสียก่อนค่อยกลับดีหรือไม่ เมื่อนึกถึงถ้อยคำหลังจากนี้ค่อยคุยกันที่หลินชิงอยู่บอกกับเขาฉางยังจึงไม่ได้ปฏิเสธ ขอบพระคุณน้ำใจของคุณหนูรองเป็นอย่างยิ่งขอรับ ลู่เนียนเถาสั่งคนให้พาฉางยังไปส่งยังเรือนหลานเฟิง และให้คนเชิญหมออีกคนหนึ่งแล้วจัดยาตามใบสั่งยาของหมอคนนั้นแทน หลังจากนั้นนางลงมือต้มรังนกด้วยตัวเองเพื่อนำไปให้หนานอันโห ที่แม้จะเป็นวันหยุดก็ยังมีงานรัดตัว ทั้งนี้นางใช้โอกาสที่หนานอันโหกำลังอารมณ์ดี เอ่ยถึงเรื่องที่ลู่เฉียวทรงล้มหมอนนอนเสื่อ และยังบอกอีกว่าท่านแม่ไม่เป็นอันกินอันนอนเพราะเรื่องนี้ กลัดกลุ้มกังวลใจจนซูบผอมลงมาก สงสารน้องสามนักที่แม้จะล้มป่วยไม่ได้สติ ก็ยังละเมอเรียกหา ท่านแม่ หนานอันโหได้ยินเช่นนั้นก็เริ่มเห็นใจ นับจากเรื่องของกำนันถวายเฉินกุ้ยเฟยนี่ก็ผ่านมา2 เดือนแล้ว ตลอดเวลานี้เหลียงชื่อคอยเก็บตัวสำนึกผิดสงบเสงี่ยมเจียมเนื้อเจียมตัวและไม่ว่าอย่างไรนางก็ยังเป็นภรรยาเอกแห่งจวนโห เป็นมารดาของบุตรทั้งสามฉะนั้นควรเห็นแก่หน้านางบ้าง แม่เจ้าพักรักษาตัวมานานอาการป่วยก็คงจะดีขึ้นแล้ว หนานอันโหเอ่ยราบเรียบ เพียงแต่ยามนี้ร่างกายของนางยังอ่อนแอ เรื่องดูแลจวนยังไม่จำเป็นต้องให้นางมากังวล หลังจากเหลียงซื่อถูกยกเลิกการกักบริเวณก็รีบไปที่เรือนชิงใต้ทันที พอได้ทราบสาเหตุอาการป่วยแท้จริงของลู่เฉียวชงก็ทำเอานางโมโหจนแทบกระอัก เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าโดนท่านโหวสั่งสอนจนมีสภาพเป็นเช่นไรหลังเจ้าสอบตก แต่เจ้ากลับยังมีหน้าไปหอโคมเขียวอีก คิดหาความรื่นเริงเจ้าอยากให้ปีศาจสัมสอนพวกนั้นสูบเลือดสูบเนื้อจนหมดหรืออย่างไร ลู่เฉียวชงนับเป็นปัญญาชนคนหนึ่ง การถูกมารดาชี้นิ้วด่าทอเช่นนี้พาให้ความอับอายแปรเปลี่ยนเป็นโกรธขึ้นข้าไม่ได้เป็นอะไรมากทั้งหมดล้วนเป็นเพราะเจ้าหลินชิงอยู่ผู้นั้นที่พูดจาเกินจริง ทำให้ข้าอับอายต่อหน้าข้ารับใช้ เสียชีพไม่ยอมเสียศักดิ์หากไม่ได้ชำระหนี้แค้นนครานี้ข้ายอมละอายที่เกิดเป็นคน พอได้แล้ว ลู่เนี่ยนอเถาพูดนิ่งๆ ยามนี้ท่านแม้ไม่ถูกกักบริเวณแล้ว นับว่าเป็นเรื่องมงคล ไม่โดนกักบริเวณแล้วอย่างไร เหลียงซือถอนใจ เวลานี้ท่านพ่อเจ้าไม่เชื่อใจข้า ท่านตาของเจ้าก็ไม่เอาไหนหลังจากเรื่องราวในครั้งนั้นท่านพ่อเจ้าไม่เคยมาที่เรือนข้าอีกเลย เกรงว่าคงไปขลุกที่เรือนเหมียนเยโว่ ลู่เนี่ยนอเถาเอือมระอา ท่านแม่เจ้าคะข้าบอกท่านจนปากเปียกปากแฉะอนุคนหนึ่งที่ไม่มีแม้แต่บุตรในอุทรไม่ได้น่ากลัวสำหรับท่านเลยเจ้าค่ะ ผิดกับพี่สะใภ้ใหญ่ ตอนนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆภายในจวนล้วนเป็นหน้าที่ของพันชื่อ แต่เรื่องใหญ่กลับอยู่ในกำมือของพี่สะใภ้ใหญ่ หากท่านแม่ต้องการคว้าอำนาจดูแลจวนกลับคืนมา ก็ควรพุ่งเป้าไปที่พี่สะใภ้ใหญ่เป็นสำคัญ ลู่เฉียวชงเอ่ยอย่างเคียดแค้น ข้าไม่เข้าใจหลินซิงหยูที่เป็นเพียงภรรยาชายแก้เคล็ดคนหนึ่ง ทั้งบิดายังเป็นแค่ย่ายวนภายนอชั้นห้าแห่งสำนักหมอหลวงเท่านั้นแล้วเหตุใดพวกท่านถึงโดนเขาเล่นงานจนมีสภาพเช่นนี้ได้ ลู่เนื้อนอเถาปลายตามองเหลียงชื่อ ข้าเองก็อยากถามเช่นกันท่านแม่เจ้าคะเรื่องพวกนั้นที่เป็นฝีมือของท่านและแม่นมหลิวยายจึงไม่บอกกล่าวข้าก่อน เหลียงชื่อทราบดีว่าบุตรีของตนนั้นสติปัญญาเฉียบแหลม เมื่ออยู่ต่อหน้านางเหลียงซื่อจึงพูดจาตะกุกตะกักขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ข้าก็แค่กลัวเจ้ากังวล หากท่านบอกข้าก่อนข้าห้ามท่านแน่เจ้าค่ะข้าถามทำนอหมอจังแล้วเขาบอกว่าพี่ใหญ่มีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินปีหน้า พวกเราแค่ตั้งหน้าตั้งตารอเท่านั้นแต่ท่านใจร้อนไปเพื่ออะไรเจ้าคะ เวลานี้สมใจท่านแล้วไร้อำนาจกระทั่งจะดูแลจวนทั้งยังสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจจากท่านพ่อ ต่อให้พี่ใหญ่จากไปก็ยังมีพันชื่อและพี่สะใภ้ใหญ่ แล้วท่านจะปิดฟ้าด้วยมือเดียวได้อย่างไรเจ้า เหลียงซื่อฉุกคิดย้อนนึกขึ้นมารู้สึกว่ายามนั้นตนถูกหลิวมัวมัวยุยงจนหน้ามืดตามัว ลู่เฉียวชงเอ่ย เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วเจ้าตำหนิท่านแม่ไปก็เปล่าประโยชน์ เอาเวลาไปคิดว่าจะทวงอำนาจดูแลจวนกลับคืนมาอย่างไรไม่ดีกว่าหรือ เดือนนี้มีเงินเพียง300ตำลึงจะไปพอยาไส้อะไรกัน ลู่เนี่ยนอเถาขบคิด ข้ามีวิธีหนึ่งบางทีอาจได้ผล เหลียงซื่อรีบร้อนเอ่ย วิธีอะไร ลู่เนี่ยนอเถาตอบเนิบนาบ อาการป่วยของน้องสามให้หมอฉางคนนั้นรักษาต่อเถิดเจ้าค่ะ ภายในห้องนอนของเรือนหลานเฟิงหลินชิงอยู่จับพู่กันเขียนใบสั่งยา ลู่หวั่นเฉิงที่จวนเจียนจะหลับปรือตาขึ้น คิดอยากมองคนงามให้นานกว่านี้อีกสักหน่อยแล้วค่อยหลับ เจ้าเขียนอะไร ใบสั่งยา ลู่หวั่นเฉิงสลึมสลือ หรือเจ้าจะเปลี่ยนยาใหม่ให้ข้าหรือ หนนี้เป็นยาอะไรเล่า หลินชิงหยูหรี่ตา ยาเร้าอารมณ์ ลู่หวั่นเฉิง 7 ครั้งต่อคืน หลินชิงหยูยิ้มเย็น น้องสามของเจ้าบอกว่าเป็นเพราะเจ้าทำให้ข้าพอใจไม่ได้ ข้าถึงได้กล่าวหาว่าเขาป่วยเป็นไตพร่อง ลู่หวั่นเฉิงอึ้งงังพูดไม่ออกเลยทีเดียว ขณะเดียวกันวาลู่เข้ามารายงานขัดจังหวะความมึนงงของลู่หวั่นเฉิง นางแจ้งว่ามีท่านหมอแซ่ฉางคนหนึ่งต้องการพบนายน้อย เวลานี้กำลังรออยู่ภายในลาน ศิษย์น้องของข้าเอง หลินชิงหยูเอ่ยว่า ข้าจะไปพบเขาเจ้านอนกลางวันไปเถอะ ลู่หวั่นเฉิงเอ่ยเสียงยาน อืมไปเถอะ เขาหลับตาลงอีกครั้งไม่ทราบเพราะเหตุใดถึงได้ไม่ง่วงแล้ว วาลู่เดินอย่างเบามือเบาเท้ามาหยุดอยู่ข้างเตียงช่วยจัดผ้าห่มให้เขา แต่แล้วจู่ๆกลับได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว วาลู วาลู่ตื่นตกใจขวัญกระเจิง คุณชาย ท่านยังไม่หลับหรือเจ้าคะ โดยปกติแล้วช่วงเวลานี้หากกล่าวด้วยคำพูดเช่นเดียวกับนายน้อย คุณชายควรสลบเหมือดไปแล้วถึงจะถูก ลู่หวั่นเฉิงหยัดกายลุกขึ้นนั่ง กอดหมอนถาม เจ้าเปลี่ยนหมอนเป็นสีเขียวตั้งแต่เมื่อไร ทำเอาข้ารู้สึกเหมือนทั้งหัวมีแต่สีเขียว เช่นนั้นคุณชายขอบหมอนสีอะไรเจ้าคะ ข้าจะนำมาเปลี่ยนให้ท่านใหม่ ลู่หวั่นเฉิงมองออกไปนอกหน้าต่าง ตกอยู่ในภวังค์ความคิด ข้าขอคิดสักเดียว หลินชิงหยูต้อนรับฉางยังอยู่ที่โถงหน้า ในบรรดาศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งหลาย หลินชิงหยูและฉางยังกราบอาจารย์ในปีเดียวกัน ความสัมพันธ์จึงสนิทสนมกันมากกว่าศิษย์พี่ศิษย์น้องคนอื่นๆอยู่สักหน่อยตอนนี้ได้กลับมาพบหน้าอีกครั้งหลัง ห่างหายไป2 ปีพอเห็นเด็กหนุ่มตรงหน้าสูงขึ้น อีกทั้งดำคล้ำขัดเจนประกอบกับสถานะตนที่บัดนี้เปลี่ยนไปไม่เหมือนเก่า หลินชิงหยูก็จะเศร้าใจไม่ได้ ศิษย์น้องสูง หลินชิงหยูชะงักนึกไปถึงคำเรียกขานศิษย์น้องสูง ของใครบางคนจู่ๆก็หยุดพูดไปเสียดื้อๆกลับอยากหัวเราะแทน ลู่หวั่นเฉิงไม่เคยลงมือทำอะไรจริงจัง แต่เรื่องล้างสมองคนกลับเก่งกาจไม่เป็นสองรองใคร ฉางยังไม่รู้ว่าหลินชิงหยูถูกสิ่งใดดึงความสนใจไปจนเลิกสนใจตน สายตานิ่งของหลินชิงหยูอย่างลึกซึ้ง ความรู้สึกภายในใจเริ่มปั่นป่วน ศิษย์พี่ยังคงเหมือนเช่นในความทรงจำของเขา เด็ดเดี่ยวหนักแน่นเส้นเสียงเยียบเย็นทั้งที่เป็นบุรุษแต่ใบหน้ากลับบรรยายได้ด้วยคำว่า สวยสง่า ช่างน่าเสียดายคนคงเดินสรรพสิ่งผันเปลี่ยนวันเวลาเคลื่อนผ่านไปเพียง2 ปี ศิษย์พี่ที่เขาคิดถึงที่คิดคำนึงหากลับกลายเป็นภรรยาชายของท่านโหน้อยขี้โรคไปเสียแล้ว ผู้ใดจะปล่อยวางได้กันเล่า หากเขารู้ว่าภายหลังศิษย์พี่จะแต่งออกไปเป็นภรรยาชาย เขาคงสารภาพความรู้สึกไปนานแล้ว ไม่อดทนเก็บซ่อนมานานหลายปีเช่นนี้ เมื่อเทียบกับเขาแล้วหลินชิงหยูคล้ายจะนิ่งขรึมขึ้นมาก ศิษย์น้องมาถึงเมืองหลวงตั้งแต่เมื่อใด ภายในใจฉางยังสับสนยุ่งเหยิง ปลายปีที่แล้วขอรับหลังข้ากราบลาอาจารย์กลับไปเยี่ยมบิดามารดาเพื่อฉลองปีใหม่ที่หลินอันก็รีบเร่งเดินทางเข้าเมืองหลวงทันที เริ่มแรกข้าไปหาท่านที่จวนสกุลหลินก่อน แต่บิดาท่านกลับบอกข้าว่าท่าน หลินชิงหยูถาม ท่านอาจารย์สบายดีหรือไม่ แม้ท่านอาจารย์อายุมากแล้วหากแต่ยังแข็งแรงกระฉับกระเฉงใช้ชีวิตอิสระไร้จุดหมายเพียงแต่ศิษย์พี่ท่าน ช้างยังลดเสียงลงภายในแววตายากปิดบังความรู้สึก ศิษย์พี่ข้าทราบว่าท่านถูกบังคับพระราชโองการฉบับเดียวกลับทำให้ท่านต้องพลีกายแต่งงานด้วยความจำยอม ได้กลับมาพบกันอีกคราหลินชิงหยูจึงไม่อยากสนทนาเรื่องนี้กับศิษย์น้อง พอเถอะ ช้างยังทำหูทวนลมพูดต่อ ไม่มีใครเข้าใจศิษย์พี่ไปมากกว่าข้า ข้าทราบดีว่าศิษย์พี่เป็นคนทะเยอทะยาน ครั้นได้ทราบว่าศิษย์พี่ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้หลายวันหลายคืนข้าก็ไม่เคยหลับลง หลินชิงหยูยุ่นคิ้ว ศิษย์น้อง ข้าคิดหาหนทางมาเป็นอย่างดีแล้ว ข้าจะพาท่านออกไปจากจวนโหพวกเราจะได้เป็นดังเช่นอดีตร่วมเดินทางเคียงบ่าเคียงไหล่ออกท่องไปทั่วล่า หลินชิงหยูกำลังจะเอ่ยขัดแต่กลับมีเสียงบุรุษผู้หนึ่งดังแทรกขึ้นมาเสียก่อน พวกเจ้าคุยอะไรกันอยู่หรือให้ข้าร่วมด้วยได้หรือไม่ข้าเองก็อยากฟังเช่นกัน คนทั้งสองหันมองตามเสียงเห็นลู่หวั่นเฉิงแต่งกายเต็มยศ ท่วงท่าสูงศักดิ์สง่าผ่าเผย ชิงหยูไม่แนะนำสักหน่อยหรือ หลินชิงหยูค่อนข้างแปลกใจช่วงเวลานี้ลู่หวั่นเฉิงลุกจากเตียงได้อย่างไร ศิษย์น้องคนผู้นี้คือท่านโหน้อยท่านโหน้อยนี่คือศิษย์น้องของข้าเอง การแนะนำรวบรัดได้ใจความไม่เอ่ยสิ่งใดมากไปกว่านี้ ฉางยังประสานมือคารวะ คารวะท่านโหน้อย ลู่หวั่นเฉิงแย้มยิ้มเป็นกันเอง เช่นกันศิษย์น้อง แววประหลาดวูบผ่านในตาฉางยัง เขาเอ่ยยิ้มยิ้ม ท่านโหวน้อยอย่าได้เข้าใจผิด ฉางยังมองใบหน้าด้านข้างของหลินชิงหยู ครั้งอดีตข้าและศิษย์พี่เติบใหญ่มาด้วยกัน สนิทกันฉันพี่น้องความสัมพันธ์แตกต่างจากผู้อื่น เมื่อไม่ได้เจอกันนานจึงเผลอพูดคุยกันเสียมากมายโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว เสียงดังจนรบกวนท่านโหน้อยเลยหรือขอรับ สนิทกันฉันพี่น้อง เหอะแกคิดว่าฉันอ่านนิยายน้อยเกินไปเหรอ ถึงจะไม่รู้ว่าศิษย์พี่เป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงน่ะ ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่มาเล่นละครลิงอะไรแถวนี้ไม่ทราบ ลู่หวั่นเฉิงยิ้มกว้าง เข้าใจผิด มีอะไรให้เข้าใจผิดหรือศิษย์น้องอย่าได้เข้าใจผิดว่าข้าจะเข้าใจผิด ครั้นลู่หวั่นเฉิงปรากฏตัวฉางยังย่อมไม่สามารถพูดเรื่องเมื่อสักครู่นี้ต่อได้ เขาเลยเอ่ยว่า จริงสิศิษย์พี่เมื่อครั้งที่ท่านอาจารย์ท่องไปยังหนานไห่ท่านอาจารย์ค้นพบยาที่ใช้ได้ผลกับวัณโรคด้วยขอรับ หลินชิงหอยูมีสีหน้าอ่อนลง เล่ามาสิ เมื่อบทสนทนาเข้าสู่เรื่องการแพทย์ ลู่หวั่นเฉิงจึงหมดโอกาสเอ่ยแทรก แต่เขาไม่คิดมากเพราะอย่างไรเสียคนที่นั่งคู่กันกับหลินชิงอยู่ในตำแหน่งเจ้านาย ยกถ้วยชาลาเลียจิบก็คือเขายิ่งเป็นช่วงเวลาเช่นนี้ก็ยิ่งต้องแสดงออกว่าตนเป็นคนใจกว้างไม่คิดเล็กคิดน้อย กระทั่งทั้งสองคนพูดคุยกันเสร็จ ลู่หวั่นเฉิงก็ยังอุตส่าห์เชิญฉางยังให้อยู่รับประทานอาหารด้วยกันก่อนอย่างกระตือรือร้น ฉางยังที่เห็นว่าการมีอยู่ของตนไม่มีผลกระทบใดต่อคู่หวั่นเฉิง ตรงกันข้ามกลับเป็นตนที่ต้องระมัดระวังและรู้สึกหงุดหงิดเสียแทน ต่อให้อาลัยอาวรณ์ศิษย์พี่มากเพียงใด ก็ยังต้องปฏิเสธคำเชิญจากลู่หวั่นเฉิง น่าเสียดายที่เขาไม่ทันได้บอกแผนการให้ศิษย์พี่ทราบ ทว่าเรื่องนี้ไม่อาจรีบร้อนไว้หาโอกาสอื่นก็ยังไม่สาย ก่อนหน้าที่จะเดินทางกลับฉางยังเอ่ยถึงอาการป่วยของลู่เฉียวชง ยืนยันว่าฝ่ายนั้นมีอาการไตพร่องจริงดังคาด และได้จัดยารักษาตรงโรคให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลินชิงหยูเอ่ยเสียงราบเรียบ ลู่เนี่ยนอเถารู้ความสัมพันธ์ศิษย์พี่ศิษย์น้องของข้ากับเจ้าแล้ว ฉะนั้นยาของศิษย์น้องคงจ่ายไปอย่างสูญเปล่า หลังจากฉางยังขอตัวลาลู่หวั่นเฉิงก็อ้าปากหาวอดท่วงท่าคุณชายสูงศักดิ์พลันอันตรธานหายวับไปทันควัน ง่วงมากข้าต้องไปนอนต่อแล้ว หลินชิงหยูถาม กลางวันไม่ยอมนอนแต่โผล่มาพูดจาไร้สาระเจ้าคิดจะทำอะไร ลู่หวั่นเฉิงหัวเราะ ก็ไม่ใช่เพราะข้าอยากรับรองศิษย์น้องของเจ้าอย่างอบอุ่นหรืออย่างไร หลินชิงหยูไม่เข้าใจ เพราะเหตุใด ลู่หวั่นเฉิงยิ้มชั่วร้าย มันคือการแสดงบารมีของคนที่เป็นตัวจริงอย่างไรเล่าชิงหยู แตกต่างจากดอกไม้ริมทางด้านนอกนั้นอย่างสิ้นเชิงเลยใช่หรือไม่ หลินชิงหยูเอ่ยว่า ไม่เลยสักนิด